สวัสดีจ้าฉันชื่อนูนะมามาจะกินปลาแดก
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ขอทำคลิปแบบไปสักสองสามนาทีนะคะ อ่า ลูกค้าถามมาว่ายายณี ลูกค้าถามมาเยอะมาก อันไม่ใช่นี้ ล้มช้างเนี่ยมันกินหลังอาหารหรือกินก้อนอาหาร ล้มช้าง กินหลังอาหาร นะคะ วันหนึ่งหนึ่งถึงสองแคปซูลได้เลย หรือลูกค้าจะกินสองแคปซูลในเที่ยเดียวก็ได้ ก่อนหรือหลังอาหารเป็นแบบใด ฟังข่อยน้อยหนึ่งอย่าพึ่ง กดผ่านเด้อ ล้มช้างกินหลังอาหาร แต่แต่แต่หากเคสใด ที่กินหลังอาหารแล้ว รู้สึกว่าตัวเองหิวข้าว ยายนี้แนะนำให้กินหมดหนึ่งแผงเสียก่อน เอ๊ะทำไมถึงแนะนำบังคับลูกค้าหรือเปล่า ไม่ได้บังคับค่ะ เพราะว่าระยะเวลาที่ร่างกายของเขามันจะรู้นะประมาณ เจ็ดวันถึงสิบวัน เหมือนกับร่างกายมันเรียนรู้อะสามวันแรกอาจจะหิวข้าวบางอ่าสี่มื้อแรกเจ็ดมื้อแรก สิบมื้อประมาณเนี่ยค่ะ คล้ายๆกับ เหมือนกับเขาจะเปลี่ยนทาครีมเขาต้องพักหน้าเขาก่อนสิบห้ามื้อเขาจะไปใส่ครีมตัวใหม่อะคล้ายๆกันที่นี่ยายนี้ก็เลยอยากให้ลูกค้ากินไปสักก้อนหนึ่งแผงแต่ถ้ามันเออโอเคฉันกินไปแล้วเจ็ดวัน เจ็ดมื้อก็ได้เด้อ มันยังหิวเข่าอยู่ เปลี่ยนไปกินยามมื้อเช้า นะคะ ในกรณีบางเคส อ่าเหตุผลก็คือ ร่างกายของแต่ละคนบ่คือกันนะคะแม่หนูนะกินล้มช้าง ให้ร่างกายเจ้าของปรับเจ้าของเนี่ยกินไปสิบวันสิบวันเอ๊ะร่างกายของเราสิบวัน ถ้างั้นเขาเข้าใจร่างกายเขาแล้วกินหลังอาหารไม่ใช่ร่างกายของยายนี้ค่อยเปลี่ยนมากินตอนเช้า เป๊ะเวอร์ <laughs> ค่ะคุ้มหก ห้าถึงหกชั่วโมง ส่วนแอนเดียดเนี่ยแอนเดียดกินหลังอาหารเห็นบอกค่ะร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคเนาะค่ะด้วยความเคารพลูกค้าเข้าใจแม่หนูนะแล้วเนาะที่นี่เนาะ <laughs> อ่ะที่นี่ อ่าลูกค้าถามคำต่อไปยายณี ฉันกินโตล้มช้างเนี่ยคู่กับกาแฟหรือโตโกโก้ได้บ่ได้เลยค่ะลงไว้สองเท่า เพราะว่าเอาจังซี่เนาะค่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวผู้จะรับประทานโตผู้อยากลดหุ่นเองว่าเขาอยากทานคู่กันมันก็ลงไว้สองเท่าเขาอยากกินแต่โตล้มช้างก็ได้ไม่เป็นไรอ่ามันลงเหมือนเหมือนกันเพียงแต่เขากินแบบมีวินัยแล้วก็ขอเวลาลดหุ่นนะคะขอความร่วมมือลดหุ่น ขอลดเป็นเดือนสองเดือนสามเดือน ถ้าเปรียบเทียบคือจังแม่หนูนาคือจังข่อยเนี่ย ข่อยเป็นคนโตเตี้ยน้ำหนักข่อยลงมาสิบกิโลรูปร่างหุ่นข่อยมันสิบ่เห็นเด้มันสิบ่เป็นดากบ่เป็นแอว อ่ะข่อยลงมาสิบหกกิโลหุ่นข่อยเป็นรูปร่างเป็นแอวเป็นตะบึงอ่าเหมือนแอนเดียสแอนเดียสลงมายี่สิบกิโลแอนเดียสยังไม่ได้รูปร่างเป็นผู้ชายที่ผอมนะคะแต่น้ำหนักลงมายี่สิบกิโล อ่ะอ่ะป้าป้าขึ้นลุกขึ้นดิ up stand up little bit นี่อันเดียสเนี่ยสามเดือนแกลงมายี่สิบกิโลส่วนพี่สาวข่อยนะสามเดือนนางลงมาสิบกิโล นะคะทุก ทุกทุกอย่างมัน มันขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนั้น แต่ว่ามันลด ประเด็นสำคัญเฮ็ดกินให้มีวินัย ขอระยะเวลา ให้ลูกค้าลูกค้าฟังข่อยเว้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพวกเจ้าสามารถกินนะคะเอาไปดัดแปลงตามไลฟ์สไตล์ชีวิตของลูกค้าได้เลย ที่นี่ขอนิดเดียวค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะคุมถึงแปดชั่วโมงเหมือนเหมือนกันบางคนก็หกชั่วโมงหรือว่าคนที่กินอาหารควบคุมควบคุมหุ่นมาอยู่แล้วเลยค่ะอาจจะคุมห้าหกชั่วโมงอ่าอะไรจะประมาณนี้นะคะ อ่าเหมือนกับ การเผาผลาญของแต่ละคนก็บ่คือกัน ลูกค้าดัดแปลงกินสิลดจากกิโลจะเอาจากกิโลมันสิอยู่ในกำมือเขาทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าออกกำลังกายน้ำก็ดีเด้ออาหารการกินควบคุมเอากันยังลงไว้ดอกเย่ๆพี่ๆถามแม่หนูนาแม่หนูนากินแบบใดนะถามแม่หนูนา